เฮ้ย ตุ๊กตาดูสิ
อืม
ผู้ชายคนนี้มันน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย ว่าคบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะรักกันเป็นสิบปีอ่ะ
อืม อืม
อยู่ดีๆก็ผู้หญิงก็ทิ้งมาเลย
เอาทำไมถึงทิ้งล่ะ
ในข่าวบอกว่าอยู่ดีๆผู้ชายคนนี้ เป็นบ้า
อืม
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้มันไม่ทนแล้วก็ทิ้งมาเลย
ก็เขาไม่ปกติไงเขาก็นั่นแหละนั่นก็น่าสงสารเขานั่นแหละ
โอ้ ย ถ้าอยู่ในนี้ฉันเป็นบ้า ถ้าจะทิ้งฉันไหมเนี่ย
สมหญิง ทุกวันนี้เธอคิดว่าเธอปกติแล้วเนี่ยอุ้ย
ฉันไม่ปกติตรงไหน ฉันผิดปกติตรงไหน เอาปากกามาบอกก่อนสิฉันบ้าตรงไหน ไม่ใช่หาเรื่องแล้วบอก ไอ้ห่า บักบ้า จะเอาอย่าง
เป็นเพลงมันก่อน
ฮะ
โอ้ยเจ็บท้อง อีหยังวะอยู่ดีๆก็มาถามคำถามว่าศูนย์เอง
ไอ้บักบ้า
โอ้ยนะ
เธอนี่แหละผิดปกติ ฉันนี่แหละโคตรปกติ
คนปกติเป็นแบบนี้โอ้ยเวรกรรมกูจะน้อยสมหญิง